สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมณัฐวัฒน์ นาราเศรษฐวงศ์ ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่ สิบสาม ข้อ แปด และก็ข้อ สิบ พระคำได้กล่าวไว้ว่า อย่าเป็นหนี้อะไรใครนอกจากความรักซึ่งมีต่อกัน เพราะว่าผู้ที่รักเพื่อนบ้านก็ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติครบถ้วนแล้ว ความรักไม่ทำอันตรายเพื่อนบ้านเลย เหตุฉะนั้นความรักจึงเป็นการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติอย่างครบถ้วน เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้า สำหรับพระ พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ที่มาบอกกับเราว่า ความรัก